ไม่บ่มีอีกว่ะ
สวัสดีครับ
พ่อขมอดกินเสียบเนาะ
วันนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยอาร์ม
เอาสิ
<laughs> ไม่เสี่ยอาร์ม
เสี่ยเอ็ม
<laughs> ครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Official ครับผม
อันนี้ตั้งไว้แล้ว
ขออนุญาต
มื้อนี้เฮาก็สิมากินซอยจุกันครับ
เอาแบบว่า
นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งพอยุดเบิ่งพอยุดป่ะเนี่ย
เออ เดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกเฮาครับมื้อนี้ จุหวานๆครับ แต่ว่า
ครับมามา
ฝากไปถึงร้านลำซี่เด้อบางหันนี่ผมไปซื้อเนื้อมาสอง สองกิโล
ลำซี่ไหน
ลำซี่หนึ่งลำซี่หนึ่ง
เดี๋ยวขยับขยับให้พอนะ
ได้ให้ตับมาหน่อยเดียว
โอ้ลำซี่หนึ่งอันสารคามบ่
แมนครับผม
เอามาไม่ใช่อยู่
ขาดพัก
นี่เด็พักก็ห้าวลงมาเลยเสียงนี่
เอามา
อืมจากนี้
อันนี้
เนี่ย
อยู่หน้าบิ๊กซี
อันนี้จะเป็นร้านรับเพื่อนอ่าอันนี้ร้านรับเพื่อน
เออ
ขอหยัดนะครับ
แมนแมนเอาลำ
จุจุคาคาขาเนาะ
เอาลองเมือง
เอาพ่ออ่ะชิมมึงเนาะ
เออ
มันสิคือบ่ล่ะ
ดีป่ะ
มันน่ะคืออยู่
บอก
อ่ะลอง
เอา เอาเอาเลยเป็นบ่นี่
เอาเลยแล้ว
เอาเลยละครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะจัดสัตว์
ปาโถ
จัดไปเลยครับ เดี๋ยวลองเบิ้งมันเป็นยังไงตับนี่
สุดยอดครับ
ครับพี่เบนซ์เข้าไปด้วยกัน
ป่าเอ็มครับจัดแล้ว
อื้อหือ
ชิ้นนึงครับ จัด
อืม หวาน
ช่วย
หวานจ้วย
หวานจ่วยครับ
อืม
มันยังไงเกิด
มาตรฐานเอาไหม
ผ่านปะ
มาคักอะ
งอหน่อยซอยเป็นบ่เนี่ย
น้ำตาลบ่
เฮ้ยผมก็ซอยอย่างอื่นไปอยู่หรอก
แมน พอมา
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง มันต้องดูว่า
เป็นไงพ่อ
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อคำมอด
เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรแพงสุขุสุคนครับ ตอนนี้ครับ
โอ้ยเนาะ
นี่ละนี่ละพ่อ
บรรยากาศสดๆนะครับ เราอยู่กันที่
แมน
นาโดมครับอยู่บ้านบอดครับ
เนี่ย จุขาขาบ่
จุขา
ครับเสี่ยอาร์ม
ได้ครับได้ท้าเลยท้าเลยครับ
สวัสดีเสี่ยอาร์มสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับผม
เสี่ยเอ็มแล้วครับสวัสดีพ่อคำมอดด้วยครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
มามา
เงาะน้อยแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี พี่เบนซ์ด้วยครับเนี่ยแล้วก็สวัสดีแม่ติ่งด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพอลองกินเบิ้ง
สวัสดีทุกคนครับ แล้วก็อยู่ข้างหลังตรงนี้ครับกำลังหาผักอยู่ครับ
ลองมือสิมัน ลองลองมือสิเลยมัน
แมน
บรรยากาศสดๆนะครับสวัสดี
ลองดูเฉยๆลองดูเฉย
เอาลองดูเฉยๆเนาะ
พ่อยุทธด้วยครับ มื้อนี้เฮาสิภาพเป็น
นี่พ่อพ่อเอา
เอาแม่ช่วยแมว
รายการ
พ่อชิมเบิ้งนะ
อีสาน พาแซ่บหรือเสี่ยอาร์ม
ผ้าแซ่บนะ
เฮ้
เสี่ยเอ็มพาแซ่บครับ
พอหยุดอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มครับที่วันนี้ ได้นำสิ่งดีๆมาให้ครับ
ได้ได้ป่ะ
ทีมเฮาครับ
แซ่บกัน
โอ้เก้าอี้บ่พ่อบ่เนี่ย
แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยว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 ผมจะเอาเก้าอี้มาอีก
จ้วย
เป็นไง
จักหน่อยหนึงครับเนี่ย
หวานจ้วยเป็น
ว้า
เก้าอี้มา
ไงครับ
เป็นไงครับ
ผมเลย
มาหา
<laughs>
มาหา เอาไม่ไม่เหียบมาน้ำเนี่ย
นี่คาขาจุคาขาครับจุคาขา
เออ
เอ๊เอาว่าผมดู
เอ้ยนอ
มีดมีด
มัน
เออ
เออ
กัดเลย <laughs>
โอ้ มาคักแก
เนี่ยจุข้าขาของแท้
จุคาขาเนาะ แซ่บป่ะพ่อ
บอกว่าได้
บอกบ่ได้
เนี่ย
<laughs>
ก่อนเดียวครับ
ขออนุญาตแบดคำเลย
เอาเอาเอา เสียมัน
เดี๋ยว
มา
บ่ทันเอานี่มานี่ เดี๋ยวเด้อครับ
แซ่บกว่าเนาะ
เดี๋ยวสิบรรเลงเลยเด้บัดนี้ เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเสี่ยเอ็มซอยให้
เดี๋ยวซอยให้ครับ
มาสร้างว่าแท้
เสี่ยเอ็มถนัดซอย
เนี่ยเสี่ยเอ็มถนัดซอย
อืม
เที่ยงก็กว่า
เท่ขี่
บีซะ
เดี๋ยวผมสิทำการซอยเลยเด้อบัดนี้
โอ้
อืมแม่
อ่า
เพราะ
ไอ้นั่นกินไปคือเยี่ยม
พอดีหีบบ่ว่าง
มีบ่ว่างไปยัง
เพราะว่าทางวัดเป็นมีกิจนะ
คนละเหียบ
เอาเลยหีบบ่
เดี๋ยวเอาไปไม่พี่เบนนะ
นี่ลำชีน่าจะสดกว่าเด้
เดี๋ยวเด้อ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับร้านรับเพื่อน
มันต้อง
ขามาทั้งขานะครับ
ตัวนี้มันมันมัน
มันต้องเบิ่งไล่เด้ครับ
ย่าง
การที่เฮาสิซอยเนี่ยนี่
ขาได้เบิดนะ
ถึกไล่บ่วะ
เดี๋ยวเขาย่างมันมันแบบ
เจ้าห้องไง
เนี่ย
มันมันเริ่มแห้งแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
มันเริ่มแห้งแล้วนะครับ ขา เอาไว้เอาไว้ ทำเสือร้องไห้เนาะ
เกี่ยวเด้อ
พี่ฮะบัว
จับมาสั่นเลยดีพอหยุดเสี่ยเอ็มครับเสี่ยเอ็ม
ซอยครับ เอ๊ะมัน
นี่ก็อิ่มดีกว่า
ขาดวะ
มีดคือบ่คมอ่ะ
ฝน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 
ได้ล่ะ
โอ้ยแซ่บ
คนละ
คนละฝน
เฮ้ย
คือแดดแดดอยู่คือสีฝนมาตี ที่รู้ครับ
ก็บ่อยฝนมีด
หินมาฝนเนาะ
ซอยครับซอย
เสีย
สดครับ
เว้
โอ้ปาดบางเกินว่ะ
ย
เอาหินละ
ครับพี่มาหามาครับมา
ไม่ สิ
ครับครับเดี๋ยว
โอ้ยไป
จะไปเข้าเฟรมด้วยอยู่ครับ
มามาพี่มาหามา
ปาดบางไปนิดนึง
กัดแก้วกัดข้าง
ตอนหน่อยโพดมันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องสี่คูณร้อยเด้สี่คูณสี่เด้
สี่คูณสี่บ่
อืม
นี่นี่หาเก็บ
เพิ่นคือได้บรรยากาศ
กดเด้อ
ครับผม
บรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่หลังบ้าน
อู้ เนื้อนี่คือแดงเถอะนี่
นะครับ
หน้าบ้านคือกันนี่เหรอ
โอ้หน้าบ้าน
ข้างบ้านซะพ่อ
ว่า
มันเป็นหน้า
หลังครัวหน้าสำนักงาน
หลังครัว
ครัว
อ่าหลังครัวอ่าหลังครัว
อ้าวพี่เปลี่ยนลองมั้งครับ
อืม อุ้ยสวดสวด
สดดู
นี่ได้แล้ว
มาเด้อบ่นั่นอยู่เบิด
จะทำเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
แล้วพ่อร้องไห้ปะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ร้องไห้เลย
รอมุม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยเรื่อยๆเดี๋ยว
ทางนี้กินได้บ่เฮ้ย
เดี๋ยวซอยเรื่อยๆครับเฮ้ยตอนหน่อยเกินเนาะครับ
ลิ้นปิง
ตะลิงปิง
มันต้องใหญ่กว่านี้ดิ
บ่เคย
โอ้เอ้ามันมันออกหน่วยบ่
แม่น
คือแบบยม
มันบ่เบื่อดอก
ใช่ใช่เหมือนใบ
แม่นบ่
มะยม
บ่เบื่อดอกเดี๋ยวสิกินลองเบิ่ง
อืม
คันมันเบื่อ
ตี
คันหน้าผู้ขาซักลงนี่ก็เบิ่งกันได้เด้อ
คลิปนี้นะจะยาวเนี่ย
มวยมันก็สิเบีย
ลองเพิ่งไงพ่อ
เพราะว่า
เงาๆครับคลิปนี้
ใบตะลิงปิงเนาะ อืม เป็นไงบ่
เสียอามพาแซ่บ
ปาดมั่นออกก่อนครับ
มันมัน
ดูจากคนพวกเราครับผม
รับรองว่า
คนสองคน
คนสองคน
ผสม
ใกล้เคียงกันครับ
ใบตะลิงปิง
ลายนี้
มาเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา
มามา
เอามีดไหมใช่เปล่า
ได้แล้วไม่งอแล้ว
มันบ่เขา อันนี้ดีกว่าเสียผมเหนียว
เฮ้ย
อันนี้หน่อย
ไปฝนมาเมื่อกี้เนี่ยอย่ามาเถียงเนอะ
เสี่ยเอ็มกับซอย
อยู่เฉยๆได้
ซอยครับ
ซอยเก่ง
แผนกซอยครับซอยเก่งครับ
ผู้ใดช่วยดีวะ
ว้ายนี่แล้ว
เขาเอาย่างเหมือนขาลงไป
บ่ได้ซอยเก่งแต่เนื้อเลยครับ นี่
ย่าเราจะมาปาดทีเดียวเนาะวะ
มันขึ้นอุณหภูมินะครับ
อุ้ย
ร้อน
อุณหภูมิขึ้นแล้ว
ยังถ่ายอยู่ไหม ถ่ายโฟร์เคไหมเนี่ยไม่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 พื้นที่เต็ม
อืม
หายแล้วได้กี่นาทีวะเนี่ย เอาลูกอ่ะ
เดี๋ยวก็ใช้กล้องพี่ก็ได้อาม
เลยครับ เอาแบบเรียวๆเลยครับ
เขากินในยังสิโลกจำคือพ่อจะเถอะคนมันแพง
อันใดมีด คม
ไอ้งอมาใหม่
พ่อแม่เนี่ยผม
อ๋อ
มีดมาใหม่
เออเอานี่นี่เอา
โอเค
เอาลองลองมีนี่เชียร์ผม
บ่ธรรมดาก็กินอยู่บ้าน
เนี่ย
หนักกว่าเก่า
คันว่าเขาเอื้อนผมหมา
อ่า
กินใส่กล่อง
เบาเหรอเด้
หมา
แม่คันว่าเขาเอื้อน
เฮ้ยคันเฮา
เอาลองเบิ้งบัดเนี่ยพี่น้องครับ
คนมาเห็นคำเขา
น้ำจิ้มพอข้าวหมด
ไปหอดเห็นรถไฟบ่เอิ้นความกินเขาเด้อคือว่า
เศร้าเศร้าเศร้าเดี๋ยว
ตอนนี้ตอนนี้ผมทำไม่นี่
แซ่บครับ
นี่แบบแรกว่ะ
น้ำจิ้มร้านบ่พาน
เดี๋ยวจะแซ่บ
มาครับ
มาแม่
ครับมาครับ
เนื้อมันหลายอยู่
เชิญเลยครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
ตัดแบ่ง
มาบ่
พ่อสวัสดีค่ะ
พี่บอยมาจั่วพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อพ่อนี่พ่อของแท้ด้วยเซียนเหนือด้วย
ขวมมาเลยพอขวมมาเลย
มาครับพ่อ
มื้อเช้าผมกับ พอแปลงนอกพ่อผมจะกลับมาผมมารถพ่อเด้
วันนี้อนันต์อนันต์พิธาการจาก เสี่ยอาร์มแล้วก็เสี่ยเอ็ม
ขอบคุณครับอาม
มาพ่อมา
เนี่ย
เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มนะอย่าลืมติดตามช่องด้วย
เออนั่นแหละ
เอ็มครับตอนนี้ใกล้แล้วครับ
สวัสดีครับ ใกล้พันละ
ฝากแม่ครับประยุทธ์ในเด้อครับฝากติดตามเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มเนี่ย ผู้ติดตามมัน
ตอนนี้จะพันหนึ่งจะพันคนแล้ว
ครับ
คนแล้วป่ะ
แม่น
ใกล้แล้ว
มาแรกเนี่ย
นี่เรากินเขาแล้วนี่เรา
หอดพันจังน้อยเลยเหลือหาคนเนาะ
เหลือหาคน
มา
แม่น
จังเลยวะ
เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อจัดการเด้ผมว่า พ่อครับ
จัดเลยวะ
ของแท้มื้อเช้ามันก็ยังแซ่บเลย
นี่แล้วเนี่ย อันนี้มันยังสดกว่าผมว่า
ขออนุญาตซิมก่อนเด้อ
ไปครับ
นิ่มสดกว่า
แม่นครับ
ไอ้ขามันเหนือจริงจังขึ้น
ต้องย่างเอา
ครับ
เดี๋ยว ที่เหลือนี่ก็จะได้
ดีซีดีสามดีซีป่ะ
ย่างแล้วก็ขูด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 ไว้ โอ้ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าต้มซุปข้องัวดิ
มีสิ้นบาปด้วย
เอาคือมันบาปว่ะ
ค่อยค้นขา
ผมซอยถือกไล่บ่
ค้นขาค้นแข้ง
อืมอันนี้ถืออันนี้เป็นปลายมัน
ไข่แทง
มันต้องมีวิธีการซอยให้มันถึกไล่
ไข่แทงไข่ตีหัว
ครับ
ซอยบ่ถึกไล่มัน
กินยากหยาบ
มันหยาบ
แต่ว่าคนกินมาแวงมันบ่ว่า
อันนี้พิษนี่เพราะว่ามันเป็นมุมผมเลยปาดออก
คนกินนี่แซ่บ
ต้องทางเชฟ
วันนั้นจะกดได้
ประยุทธ์แค่แล้ว
เสือบ่นี่
เนี่ยของแท้มาแล้ว
อันนี้
กูนะอุ้ยมาเด้อครับกินข้าวเอิ้นเพิ่นกินข้าว
โอ้
เปิดพอหยุดเอาจะค้ำเอาจะค้ำแซ่บๆให้ให้เบิ่งในเบิ่งพอหยุด
พี่ยังผัว
เมาแล้ว
เป็นแท้
เมาหนำเปล่าดิ
เมาน้ำเพื่อน
เมาหนำลำ
ทำมุมพี่ได้ไหม
พอหยุดเอามุมค้ำแซ่บๆให้ผมเบิ่งในเบิ่งนะครับ
เปลี่ยนมุมใหม่ก็ได้
สอบลำไหนบ่เนาะ
เออแบบนี้
เอาคำ
อ่าโอเค
มาหา
เว้ยสอบรับบ่ได้ใส่น่วมหรอกเว้ย
ที่
แซ่บครับ
โอ้คือเมาแห้งแท้
เสียดายถ้าได้ตับมาหน่อยครับพี่น้องบ่ซันนี่โอ้ยหวานจ่วย ตับ แต่ว่ากัด
เดี๋ยวเขาต้องเฮ็ดจังซี่
แวะให้เขาครับร้านลำซี่ ผู้ใดผ่านมาสารคามก็เชิญเด้อพี่น้อง
ด้วยด้วยด้วย
ร้านลำซี มีหลายมีมีหลายร้านครับ มีลำซีหนึ่งสอง
เว้ยดำหน้าเต็ม
สามบ่ ไม่แน่ใจ หลายอยู่
เต็มทงบุญอ่ะกินหลายไปไหนเขา
เห็นคำใหญ่ๆ
ได้ไหมเสียได้แล้วนะครับ
อื่นแล้วคำใหญ่แบบนี้
โอเคครับเมื่อกี้ก็กล้องเต็มนะครับโอ้ยเมมเต็มมาถ่ายต่อเป็นไง
แซ่บ
โอ้ยยามาแล้วคุณนะ
โอ้ประธานมาเร็ว
ประธาน
มาครับท่านประธาน
พ่อเป็นไงครับแซ่บบ่
ก็
แซ่บบ่
ครับ
ว่าบ่ได้
โอ้โหอะไร
แซ่บแต่
กำกำลังย่ำกำลังย่ำ
นั่งนั่งก่อน
มาครับ
ทุกคนลุกนั่งก่อน
ท่านประธาน
นั่งแล้วนั่งแล้วประธานนั่งแล้ว ครับอันนี้ก็สวัสดีครับพี่ยาวเป็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านประธานมามาซอยจุ
เอาเดี๋ยวพี่น้องว่าสิบ่เห็นผมนะครับเขาเพิ่มกล่องเดี๋ยวผมจะเขาเพิ่มกล่องจักหน่อยครับเสีย
เนี่ย
เสียเสียนี่ครับ
มาครับ
โอ้ยนี่
ท่านประธานยังก่อนท่านประธานหมาไม่แดก
นี่
หมาแล้วผู้
เนี่ยขอบคุณเสียมากๆครับวันนี้ที่เอาเอาอ่า
ซอยจุ
ซอยจุมาฝากถึง
ครับผม
อ่าโดมเลยครับคุย
มาแบ่ง
คุยกันไว้แล้ว
แซ่บหลาย
เมื่อคืนนะครับโอ้
แบ่งพี่น้องกินกันเนาะ
ครับโอเคครับ
เนี่ยเนี่ยจุจุจุ
เดี๋ยวอันนี้พ่อขมอนนี่เฮ็ดอันเนี้ยอหย่างวะนี่เนาะ
อืมง่อยเสือตัวน่ะ
เสือแล้วนี่เสือห้อง
เสือหรืองัวนี่
นี่ดู
พ่อขมอนเฮ็ดเนี่ย
ง่อยเสืองัวมากคือได้เสือเนาะป่ะนี่
ห่วยไหวมันได้มันไห้อะ
มันเป็นยังไง
พ่อเฮ็ดหยังครับ
โอ้ตัวกันแล้วล้านเสืองัวจังไดให้เสือมานี่ครับ เสียหายเสียหาย
ไปไปไป
เนี่ย
ไม่ฮะ
ไปแล้ว
นี่ เสือบายพ่อขมอด
เออเอาเพิ่มเพิ่มมาวะเออ
นี่แหละของแท้
เนี่ย
แหม
มาแล้วครับตอนนี้โอ้สุดยอดเลยเอาพี่น้องพบพ่อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสมิธครับ
เนี่ยเป็นไงครับพ่อ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บครับ
ใครไปไหนบ่ทันใครอยู่ดีแล้ว
เสีย
ขออย่าได้เด้อ
เออคนเล็กกว่าอยู่
ครับ
เราต้องมาย่างก่อน
ต้องย่างแต่ว่าตัวนี้ได้อยู่
นี่แซ่บเพื่อเก่าครับพี่น้องมาครับ
เสียครับเชิญครับเชิญ
ไม่ไม่ต้องนั่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้ว
เอายืนเลยดิเนี่ย
ไปที่เดิมมา
เราทำอย่างนี้ดีกว่า
มาครับพี่ยาว
เราต้องนั่งให้มันดีๆมั่นๆก่อนที่เราจะกินของแบบนี้
เนี่ย
ถ้าเรานั่งไม่มั่นมือเราจะยื่นไปไม่ถึงนั่งเลยนะนั่งอย่างนี้
โอ้ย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 
กล้องลุ้นเนี่ย
แทบช็อกเลยดอกนี้
ดอกนี้
ถ่ายต่อได้ถ่ายต่อได้สวย
มาตรฐานครับ
รถตัวพี่น้อง เอฟ ซี เลยเมื่อกี้ โลกหมุน
โอ้ยไอ้
ประเทศไทยเอ้ย
ขางัวหมดแล้วเดี๋ยวปิ้งขากบแล้วกันนะ
บ่ผมแจ๋เงาเห็นอยู่ยังไงเนี่ย
เอาเอามาอื่นยังเสียขึ้นเชื่อมเลย คือคันนั้นมาแล้ว
หวานหวานที่เขา มาครับ เดี๋ยวนะ
ตั้งแสน
เอาแม่อาจารย์ ลุยลุยลุย
เนี่ย เสียบดูครับ
เอามีน้ำบักตูมอยู่ดิเอาหยุดเอาน้ำบักตูมบ่ เดี๋ยวไปเอาน้ำบักตูมมาให้เสีย
มีน้ำหมักตูนพ่อมครับหมักตูม
เออพอพอว่าจะมายุ่ยหมา เอาน้ำบักตุ้มเมื่อไม่กินนั่น
แกก็เอา
กันข้าวแก่ข้าวครับ เฮ้ย
เอ้ย
ปกติเนี่ยหมวดมันมี
อีสานจะกินได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวจักนาทีแล้วเนาะ
เนี่ยนะบ่
เดี๋ยวผมเบิ่งกัน ได้กี่นาทีแล้ว
แค่บ้าน มันเขาไม่ได้ตัดมันแต่แรกอ่ะ
โอ้สิบสี่ที่
ต้นมันนะครับ
ลองดู ลองดู
เนี่ย
อย่าลองดู
คนโคราชเนาะ
มันมันชะลูดไปแล้วไง อันตัดตัดมันจะเตี้ย อันนี้มันไม่นะมันสูง
หอมเลยพ่อ
หอมไหม
หอม
ลงห้อน
ไม่ใช่หอมที่เนื้อ
เนี่ย เมืองเสือครับ พ่อคำมอดย่าง
ปัดโถ
จะสิยางมาใหม่
ยัง
แซ่บครับแซ่บ
ใครใครจะเป็นคน
สุดยอดครับ
อ่ะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าเง่าแล้ว เดี๋ยวผมก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆคนนะครับผมติดตามเป็นกำลังแห่งใจนะเด้อครับ พอคลิปใหม่ครับผมกับช่อง เสี่ยเอ็ม Official นะครับผม พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ